สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านเลยนะครับ มา พบกันนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ไม่ได้ลงคลิปนะ สองสามวันนะครับผม เนื่องจาก <laughs> ติดภารกิจนิดนึงนะครับ วันนี้ว่างๆนะ ก็เลยมา พบเจอกันนะครับ ก็มีพระมาจำนวนหนึ่งนะครับ เพื่อไม่เป็นการนะเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยนะครับว่า นะมีรายการไหนบ้างที่นะครับมา รีวิวแบ่งปันนะครับ นะมา เริ่มที่องค์แรกนะครับ อ่าอย่างนี้ชัด เหรียญ นะครับในการ สร้างอนุสาวรีย์ชัยนะครับ นะปีศูนย์ห้า นะครับ หลวงพ่อกลั่นนะครับเป็นเหรียญ นะครับที่ระลึกนะในการเนี่ยนะ ในการฉลอง อนุสาวรีย์นะครับ นะอนุสาวรีย์หลวงพ่อกลั่นนะครับ ปีศูนย์ห้า อันนี้นะ อันนี้น่าจะเป็นเหรียญรุ่น อ่า รุ่นที่อ่ารุ่นที่ ประมาณรุ่นที่ห้านะครับ นะรุ่นที่สี่หรือห้านี่แหละนะ นะครับ รุ่นที่สี่ที่ห้าของของวัดพญาตนะ ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นรุ่นที่สี่หรือที่ห้านี่แหละนะ นะครับของของทางวัด ของทางวัดพญาตเลยนะครับ นะเหรียญรุ่นนี้นะครับ นะ หลวงปู่ดู หลวงปู่ดูหลวง หลวงปู่ดูนะครับร่วมปลุกเสกนะครับ พ่ออั้นปู่ดูปลุกเสกนะ นะหลวงพ่ออั้น นะครับร่วมกับหลวงปู่ดูปลุกเสก ร่วมกันนะครับ ก็มี ประสบการณ์นะเยอะแยะมากมายนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้ นี่นะครับ เหลี่ยมกรอบไมคอนนะเป็นกรอบไมคอนนะครับเนี่ย ไมคอนนะครับ ไม่ใช่กรอบทองนะครับเป็นกรอบไมคอน นะ ผมพยายามจะ เอ่อ ไฟมัน พยายามจะให้ดูเส้นสายรายละเอียด ความคมชัดนะครับ ไหมครับเนี่ย ตามพื้นเหรียญเขาจะเป็นเส้นคมๆนะ เห็นไหมครับ นี่นะครับ เส้นคมๆวิ่งเต็มเลยนะครับ นะ เนี่ย ถ้าเอียงๆจะเห็นนะ อืม ปรับไปนะครับ เก๋มีนะครับ รุ่นนี้ เก๋มีนะ ต้องดูความคมชัดนะครับ พื้นเหรียญจะมีกากมีอะไรก็ไม่ต้องตกนี่เห็นไหมครับ นะ เนี่ยเป็นเส้นเห็นไหมครับ คมๆ ตามพื้นเหรียญเส้นขนแมวเล็กๆนะครับ นะ อย่างนี้นะครับ ตามพื้นเหรียญก็จะมีกากเป็นผลนิดๆน้อยๆนะครับ ไม่ต้องไปตกใจ <coughs> อ่ะนะครับ พี่ท่านใดนะครับ มองหาอยู่นะครับ สายหลวงปู่กลั่นนะครับ วัดพญาต อันนี้ได้หลวงปู่ดูมาปลุกร่วมปลุกเสกนะครับ นะ เอาไปพร้อมกรอบอย่างนี้นะครับ ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท นะ ถ้าไม่เอากรอบพันสองนะครับ ถ้าไม่เอากรอบพันสองนะครับ นะ ถ้าเอาไปทั้งกรอบทั้งผ้าเนี่ยพันห้านะครับ นะครับ ให้ชมชัดๆนะครับ อ่า รับประกันแท้ให้ทุกรายการนะครับ ออกบัตรไม่ได้ ประกวดกรรมการตีเก๊บอกเก๊ยินดีรับคืนนะ ไม่หักจำนวนนะ ไม่หักสักบาทนะครับ มาดูรายการต่อไป นะ พรมสีหน้านะครับมาแบบเดิมๆเลยนะพี่ นี่เดิมๆนะครับเดิมๆกระเช้าเดิมๆจากวัดเลยนะ เนี่ยกระเช้าทองแดง นะกระเช้าแบบหุ้มกระเช้าแบบเดิมๆจากวัดเลย อ่ะ พรมสีหน้าเหนือเมฆพัดนะครับหลวง พ่ออีวัดสัตหีบนะครับสร้างราวๆปีสองสี่แปดสี่นะครับพี่ นะอูปะ <coughs> แท้ทันนะครับแท้ทันท่านนะ นี่นะครับให้ดู เก๊มีมากมายนะครับพี่ หลักร้อยนะครับหลักร้อยแต่ว่าเก๊มีมากมาย ต้องดูความเก่าดูเนื้อนะครับ ดูเนื้อดูการหล่อ นะ มันต้องมีความเก่าอยู่ในตัวนะครับ เห็นไหมครับมันจะมีความเก่า เขาจะมีความเก่าอยู่ในตัวนะครับของแท้นะ นะครับ ห้าร้อยบาทนะครับ ไม่แพงนะพี่เนี่ยเดิมๆเลย นะ ห้าร้อยบาท อันนี้เป็นราคารวมส่งแล้วนะครับค่าส่งรวมไปแล้ว นะครับห้าร้อยบาท มารายการต่อไป อันนี้หลวงปู่หลิวนะครับ เหรียญหลวงปู่หลิว นะ มาเนี่ย สองห้าสามหกนะครับพศสองห้าสามหก นี่นะ อายุแปดสิบหกนะครับแปดสิบหกปี นี่นะครับ อ่า สภาพนี้ถือว่าสวยนะครับ หลังเป็นหลังเต่า นะครับ สวยงามห่วงเดิมนะมีห่วงเดิมด้วย นะเอาหกร้อยบาทนะครับ หกร้อยบาทแท้ทันนะครับแท้ทันท่าน เอาหกร้อยบาทนะครับ อ่าหกร้อยบาท นะดู รายการต่อไป เหรียญ นะแซยิดหกสิบหกปี นะครับหลวงพ่อหลวงพ่อสิมหลวงปู่สิมนะครับ นะ เนี่ยวัดถ้ำผาป่อง นะครับ เชียง เชียงดาว ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ มีเกนะเหรียญนี้นะครับมีเกนะครับ เหรียญรุ่นนี้มีเกนะ ช่วงแรงๆก็พันกว่านะครับพันกว่าสองพันนะ นี่ให้ดูนะครับ เส้นสายรายละเอียด ถือว่าสวยนะ นะครับยังถือว่าสวยอยู่นะครับ ขึ้นคอไม่ขี้ริ้วขี้เหร่ จะต่อโค้ดตรงนี้นะครับ นะครับ นี่ต่อโค้ดตรงนี้นะ อ่า อ้าว นะครับเอาหกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทสภาพสวยๆนะครับสวยอยู่นะเนี่ย หกร้อยบาทนะครับ หลวงพ่อสิม นะครับแซยิดหกสิบหกปี นะครับหกร้อยบาท นะ นะแล้วก็เนี่ยครับ เหรียญหลวงปู่หงษ์ โอ้แต่ก่อนหลักพันเลยนะเนี่ยนะครับช่วง ช่วงที่ท่านแรงๆหลักพันนะครับเนี่ย หากันให้ควักเลยนะ ตอนนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะหาได้ง่ายๆนะครับถึงราคาจะลงมา ราคาจะลงมาเล่นกันอยู่หลักร้อยนะแต่ว่าไม่ใช่ว่าจะหาได้ง่ายๆนะครับเหรียญ เหรียญแท้นะนะครับเพราะว่า ตอนที่ขึ้นแรงๆก็มีของเก๊ออกมานะครับ นะ นี่ครับจะต่อโค้ดด้านหลังนี่ครับ เนี่ยจดจำตรงนี้ดีๆนะครับ จดจำหูห่วง เอ่อเขาเรียกว่าอะไรหู หูหลังเหรียญนะครับ ผมเคยบอกเมื่อไปไปเมื่อ คลิป อี พี ก่อนๆนะครับว่าเขาจะเป็นเส้น เส้นเสี้ยนเต็มเลยนะครับคมๆเลยนะเนี่ย
พ่อเติมเน็ตให้หน่อย
อัดคลิปอยู่ นะครับ เนี่ยตัวหนังสือคมชัด ยันเป็นแท่งคมชัดนะครับ นะ ขอบปิ้นนะครับเนี่ย ขอบต้องปิ้นนะ น้อยมากก็ต้องปิ้นคมๆนะครับ นะ นี่นะครับ มีสองเหรียญนะ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมไฟมันกระพริบ อ่า เหรียญละ อ่า ลืมบอกราคานะครับ เหรียญละหกร้อยบาท รวมส่งนะครับ สวยๆ หกร้อยบาทนะ มีสองเหรียญนะครับ พี่ๆ ราคาเดียวกันเลยนะครับ หกร้อยบาท นะ จะมีเหรียญหนึ่งเนี่ย เหรียญนี้จะสวยหน่อยนะครับ ผิวยังเป็น วิงวิงอยู่เนี่ย เหรียญนี้สวย สวยกว่า แต่ราคาเท่ากันนะครับ มันก็ไม่ได้หย่อนกว่ากันเท่าไหร่ นะ มีสองเหรียญนะครับ เหรียญละหกร้อยรวมส่ง นะครับ เชื่อว่ากันว่าใครห้อยเหรียญรุ่นนี้ของท่าน นะครับ ว่ากันว่านะ จะไม่มีวันตายโหงนะครับ ด้านหลังเป็นยันเกราะเพชร นี่นะครับ ไม่มีวันตายโหงนะครับ ใครห้อยรุ่นนี้ เขาว่ากันว่านะ อย่างนี้นะครับ อ่ะ มีแค่สองเหรียญนะครับ เหรียญละหกร้อยบาท นะครับ ก็เจ้าคุณนอครับ เจ้าคุณนอมีสองเหรียญนะครับ นะ อ่ะ เหรียญละหกร้อยบาทนะครับ เจ้าคุณนอกระหนกข้างเล็ก มีสองเหรียญนะครับ ไปแบบไวๆนะครับ เพราะว่ารับประกันแท้ให้อยู่แล้วนะครับ นะ โอเค มาสาย มาสาย หลวงพ่อคูณบ้างนะครับ หลวงพ่อคูณบ้างนะครับ หลวงพ่อคูณมีเหรียญหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญ ย่อยๆของท่านนะครับ ไม่แพง เอาไว้ใช้พุทธคุณได้นะครับ ปีก็ นะครับ สามหกนะครับเนี่ย มีรอยจานนะครับ ที่สำคัญมีรอยจาน นะครับ เอาไว้ใช้พุทธคุณได้นะครับ นี่ ต่อโค้ดสองที่นะครับเนี่ย เลี่ยมกันน้ำพร้อมใช้ นี่นะครับ รุ่นพิเศษ สร้างกุฏิสงฆ์วัดมะเกลือนะครับ ปีสองห้าสามหก ดูง่ายๆแท้ดูง่ายเอาไว้ใช้พุทธคุณ นะดีกว่าไปห้อยรุ่นหลักๆแต่เก๊นะครับไม่มีพุทธคุณอะไรนะครับ นะ ดีกว่าดีกว่าไปห้อยรุ่นหลักๆ แต่เก๊นะครับไม่มีพุทธคุณอะไร ย่อยๆแท้ทันทันเสกนะครับ ดีกว่านะผมว่านะผมว่านะ นี่นะครับ แปดร้อยบาท เลี่ยมกันน้ำพร้อมใช้นะครับ นะ ปุถิมสองหมื่นนะครับสองหมื่น นะ ปกแปดรอบ อูใหญ่ แขนจุดสายฝนนิยมสุดนะครับ สองหมื่นบาท แดงๆนะครับสภาพนี้ถือว่าแดงอยู่นะ อ่าตัวตัดรุ่นนี้จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวตัดรุ่นนี้จะเป็นอย่างนี้นะเฉพาะบล็อกนี้นะ เฉพาะบล็อกนี้จะเป็นเรียบๆอย่างนี้นะครับไม่ไม่ตัดขาดทีเดียวนะครับ ถ้าตัดขาดทีเดียวนั่นเกนะครับ นะ นี่จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตัดจะเป็นแบบตัดแบบนี้นะ จดจำให้ดีนะครับ จะไม่เหมือนรุ่นอื่นนะครับ จะไม่เหมือนรุ่นอื่นนะ นี่นะครับ เขาจะตัดประมาณนี้นะ จะไม่ตัดขาดครึ่งนะครับเหมือนเหรียญทั่วไปนะครับ นะเดี๋ยวผมจะให้ดู เนี่ย เนี่ยตัดขาดครึ่งส่วนมากมันจะเป็นแบบนี้ เนี่ยนะครับเหรียญที่ตัดขาดครึ่งเห็นไหมเนี่ย เนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่าตัดขาดครึ่ง อย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับ ตัดขาดครึ่ง แล้วหักไปเลยอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับ จะเป็นหยาบๆขรุขระนี่นี่เนี่ยอย่างเงี้ยนะ นี่นะครับ เหรียญส่วนมาก ร้อยละ อ่าร้อยละแปดสิบร้อยละแปดสิบจะเป็นขาดครึ่งลักษณะนี้นะครับขาดครึ่งหยาบๆนะ แต่จะมีเป็นบางรุ่นนะบางเหรียญบางรุ่นจะเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ย จะเป็นอย่างนี้นะถ้าเป็นแบบ แบบเหรียญอย่างถ้าเป็นถ้าตัวถ้ารุ่นนี้ ถ้ารุ่นนี้นะบล็อกนี้นะ นะถ้าขอบตัดเป็นแบบขาดครึ่ง ทีเดียวขาดครึ่งหักไปครึ่งหนึ่งอ่ะหักไปเลยอ่ะเก๊นะครับ ต้องเป็นต้องเป็นแบบลักษณะนี้นะนี่นะครับอย่าเนี่ย เหรียญขอบเหรียญเขาจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะ เอออย่างนี้นะ แปลกนะครับ อืม เนี่ยเขาจะเป็นเรียบๆอย่างนี้นะ นี่นะครับ ฉะนั้นเราจะไปตัดสินว่าเหรียญทุกเหรียญมันต้องขาดครึ่งทีเดียวมันไม่เสมอไปนะครับมันจะมันไม่เสมอไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะนะครับอันนี้ปีหนึ่งห้านะครับวัดหนองกระน้ำพิมพ์เล็กผสมผงพายกุมารนะครับรุ่นนี้มีส่วนผสมผงพายกุมารของหลวงปู่ทิมนะครับสวยงามนะครับคมๆลึกๆจดจำให้ดีนะต้องคมลึกนะครับจะไม่ตื้นเบอร์จะไม่หนานะครับร่องยันตัวหนังสือจะคมๆลึกๆนะครับนะนี่นะครับยกตัวอย่างบัตรของจีพระนะบัตรของจีพระจะเป็นอย่างนี้นะครับพี่ๆเนี่ยรูปร่างหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยอันนี้ส่งออกบัตรนะครับส่งออกบัตรอ่าลูกค้าต้องการความชัวร์นะครับส่งออกบัตรนะครับจะเป็นลักษณะนี้ของจีพระนะเนี่ยก็มาตรฐานสุดนะครับสำหรับผมผมว่ามาตรฐานสุดแล้วนะนี่นะครับของจีพระเนี่ยคือเล่นกันมานานแล้วนะครับสถาบันนี้เล่นกันมานานนะครับแล้วก็สะดวกสะดวกนะครับส่งพระทางไปรษณีย์เลยนะครับแล้วก็จะแจ้งผลเราทางไปรษณีย์กลับตอบกลับมาพร้อมนะถ้าอันไหนแท้ก็จะมีบัตรมาด้วยนะครับถ้าอันไหนไม่แท้เขาจะบอกเขาจะบอกในในเอกสารเราว่าไม่แท้นะครับนะก็สำหรับวันนี้นะครับอ่ะแถมแถมนะครับแถมนี่นะครับแถมนะครับเหรียญห้ารอบนะครับห้ารอบนะหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะครับนี่คมๆเลยนะหรือชื่อเรียกว่านะครับเหรียญนารายณ์สองคมคมหลายๆหมื่นนะครับเล่นกันหลายๆหมื่นนะครับนะสภาพนี้ต้องมีสามหมื่นนะครับสามหมื่นสามหมื่นห้านะครับต้องมีนะครับนะพระได้สวยเดิมนะครับ ก็นะครับมีประมาณนี้นะครับ พี่ๆสนใจรายการในบางองค์ก็ยังไม่ได้รีวิวนะครับ นะก็มีที่ยังไม่ได้รีวิวก็มีนะครับ นะสนใจรายการไหนก็ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ นะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ นะครับเบอร์เดิมนะครับ เป็นทั้งเบอร์เป็นทั้งไลน์แล้วก็เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ นะครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยแล้วกันนะครับ นะ มีบริการมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับแต่อาจจะบวกเพิ่ม นิดๆหน่อยๆนะครับ ตามราคา นะค่อยมาคุยกันนะครับ ส่งออกบัตรไม่ได้ส่งงานประกวดกรรมการไม่รับยินดีคืนรับคืนนะครับไม่หักเปอร์เซ็นต์แม้แต่บาทเดียวนะครับสำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ